ฮัลโหลสวัสดาชังชักกระดารีถึงสกุลบรามินนัมัสเตจากชาวมามธุบันลูกลูกครูว่าเรานั้นเป็นของบาบาขณะที่รับประทานดื่มเดินเหินหรือนั่งลูกลูกเข้าใจว่าพวกเราเ,เป็นของบาบา ต่อให้ลูกนั้นมีชีวิตอยู่ในการคลองเรือนลูกคนเข้าใจสิ่งนี้จากหัวใจของลูกว่าทุกสิ่งเป็นของบาบาในหนทางบัคตีเองด้วยเช่นเดียวกันนพวกเขาเองนั้นอ่ะก็เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นของพระคาวัน ของพระเจ้าและพวกเรานั้นเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ุจยเจันเห็นจอภิตน่ตตตตเห็นไหมลูกๆพระเจ้านั้นน่ะอ,อยู่เบื้องบนนั้นอปาบับอภิบานปรดิชฐยุเรนตัวบาปคุณตแกเจเจและตอนนี้พระเจ้านั้นน่ะได้ลงมาแล้วก็ได้เตือนพวกเราลูกๆว่าตแกเจ ลูกเคยพูดเช่นนี้มาในหนทางบัคตีว่าทุกสิ่งนั้นเป็นของพระเจาา้า,าเป็นของอิสุวนะคะหากทุกสิ่งเป็นของอิสวนเ<อ>นี่ยแปลว่าแปลว่าลูกนั้นเนี่ยได้กลายเป็นผู้ดูแลผลประโยะชน์า เดี๋ยวอย่ารีบร้อนไปพิเอลเกิดแสเนี่ยบาสกุลจีเซนส์จะไม่เกิดแสดังนั้นเนี่ยบาบากำลังเตือนพวกเราอีกครั้งหนึ่งว่าให้เข้าใจเสมอว่าเรารับประทานเราสวมใส่จากคลังสมบัติของชิปบาบาเานบาบัานบ้นคงอยู่ที่นี่ในตอนนี้และกำลังบอกกับลูกว่าใหทบาบากันทุกสิ่งเป็นของท่านและพวกเรานั้นเป็นทรัสตีเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ และดังนั้นในวิธีนี้คว,นความผูกพันยึดมั่นของเรานั้นก็จะยุติลงุบัตรจไดาในบันไไตรตีมาหรือหนทางบัตรตีด้วยเช่นเดียวกันเมื่อพวกเขาได้ให้กำเนิดแก่เด็กนะเมื่อพวกเขามีลูกค่ะพวกเขาก็เชื่อว่าเป็นความเมตตาของพระเจ้าที่พวกเขานั้นจึงได้มีบุตรมีลูกไปหากลูกคนนั้นตหากลูเคเกคนนั้นตาย

ดังนั้นน่ะในครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันลูกควรจะพิจารณาเสมอว่าตัวลูกเองนั้นเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์และเข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นของชิปบาบาและเรากำลังรับประทานจากคลังสมบัติของชิปบาบาจากบรรดาชากบรชิปบาบาบางครั้งลูกๆก็ถามว่าบาบาฉันได้ทำความผิดหรือทำบาปใดไหมไ้เยบาปครั้งเคยสัญญาาด่าตัวนี้ บาบาพูดว่านี่คือพ่อนะไม่ได้เป็นสัญญาซีหรือว่าสาธุใดๆพ่อ้นี่ะเมยต้องสร้างบ้านไม่ต้องอยู่ในพระราชวังใหญ่หรือในแฟลตหรือซื้อที่ดินและทำบ้านหลังใหญ่ ลูกๆล,ล,ลูกรู้ว่าพวกเรานั่นยน่ะกำลังจะไปแล้วนันเป็นเรื่องของแค่หนึ่งวินาทีนาาในหนึ่งวินาทีลูกนั้นน่ะก็ท่องทัวร์ไปทั่วทุกหนแห่งความรู้นั้นก็บอกกับเราว่าบ้านของเรานั้นอยู่ใกล้มากมา ดังนั้นบาบาได้ให้การแนะนำว่าให้สีหมัดนะคะขณะที่มีชีวิตอยู่ในครอบครัวให้ลูกพิจารณาตัวลูกเองว่าเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์แล้วรับประทานจากคลังสมบัติของชิปบาบาแน้ด้วยวิธีนี้ความผูกพันยึดมั่นก็จะถูกทำลาย เรานั้นต้องไปไม่ว่าอะไรก็ตามที่ฉันมีเป็นของท่านเหล่านี้คือยุคตีที่จะทำลายความผูกพันยึดมัน่นในวิธีนี้นลูกก็จะกลับมามีค่าควรแก่การปกครองโลก ไม่มีค่าใช้จ่ายใดในการสร้างอาณาจักรเราอะไม่ได้รับค่าใช้จ่ายเหมือนกับผู้คนในกองทัพนะลูกๆรู้รู้ไหมว่าเขาใช้เงินไปมากมายเพียงไรอ่ะเพื่ออะไรค่ะหลายเรื่องบ่ายถามลูกรๆไม่ว่าในกองทัพนั้นวกเขาใช้จ่ายเงินไปมากมายขนาดไหนครึ่งหนึ่งของรายได้ของรัฐบาลเนี่ยถูกใช้ไปนะกับ เรื่องราวของกองทัพเพราะเขาใช้หลายพันล้านให้กับกองทัพโดเมื่อการเปรียบเทียนแล้วลูกอ่ะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยได้ลูกเองนั้นก็รับเอาอำนาจในการปกครองมาจากพวกเขาลูกๆ ลูกควรจะไตร่ตรองความรู้ในวิธีนี้แล้วก็ทําให้ตนเองนั้นสนุกสนานบาบาท่านะเป็นนักมายากลเช่นที่ว่ารบาบานารันบาอจุโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะไม่มีกองทัพไม่มีความตระการตาไม่มีการโอ้อวดใดแต่ท่านน่ะได้ให้สีหมัดแก่เราที่ทําให้เราได้กลายเป็นผู้ปกครองโลกมันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใช่ไหมล่ะ ก government หรืรอ,รนอ,นอบ,บ,อบ,บาานี่ยโอเคทุจะมเนี่ देते हैं मत द े त ห ह รंยเดยทเทอไม่องเดทหวันรสะางจาวันดัเช่ามันมหัศจรรย์ใช่ไหมลูกเนะอ่ะนี่ยีงไม่สนะู้สาวคุยกีตาร์เาาเศรกิจเนี่ยคุและในตอนนี้ความรู้นี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มาเนื่องจากการอ่านหรือการรับฟังกีตา่บเนเจมเนี

มาบอกดูซิลูกตอนนี้ลูกได้ตื่นมาแล้วนะลูกได้เข้าใจจักระเข้าใจวงจรและวขณะที่คนในโลกเองนั้นอ่ะเขาก็ยังคงอยู่ในความประหลาดใจเนาะแล้วก็ยังคงไปในสถานที่จาริกแสวงบุญต่างๆเช่นบานาเรสราดินาดและอื่นๆพากเขาอ่ะมองหาบาบาแต่บาบานั่งที่ดีอย่างแฝงตัวเลยนะเขาเปจากิจรับะารร ีบากังกเหวนโวัรีบากินเมโกโมิโกโกก็นนั่นเองว่าจึงบอกว่าบริแจันกาเกิมมีเพียงหนึ่งเท่านั้นน่ะจากหลายต่อหลายร้านแล้วก็มีเพียงน้อยนิดเท่านั้นในบรรดาพวกเขาที่รู้จักพ่ออย่างที่พ่อเป็นแต่แม้กระทั่งหลังจากนั้นเราได้ยินคำว่าบาพูดคำว่ามายาไหมคะมายาก็เป็นเช่นที่ว่า ความเหี่ยวเฉาเนี่ยค่ะเนาะนทำให้ลูกๆอะ่ะเหียวเฉานะแล้วก็พาพวกเขาจากบา,าบาไปตัวบัจูก็ดึงดลูกลูกกควรจะมีความสุขอย่างมากมาใหญ่หลวงเลยนะฝั่งนั้นของโลกอะเขาปลาดใจเนาะแล้วเราก็กําฝั่ง้องโลขาาดใจเนะลังนั่งที่นี่เบื้องหน้าพ่อที่สูงสุดเหนือสิ่งใด ใบาบาก็กุดไหนนะคะอัจฉาิะถึงลูกๆที่สุดแสนหวานลูกๆที่จากหายไปนานตอนนี้ได้พบผ่านอีกครั้งรักและลึกถึงและกุดไหนจากแม่พ่อบับดาดาเบานวาร่เรจนเนกาาร तेरा नाम रे मुझे दुनिया वालों से क्या काम रे झूठी दुनिया झूठे बंधन झूठी है ये माया झूठी दुनिया झूठे बंधन झूठी सास का आना जाना झूठी है ये काया हो यहाँ नामरे बने वी रे जीने का सहारा तेरा नाम रे मुझे दुनिया वालों से क्या ลูกๆที่แสนหวานลูกควรที่จะมีความสุขอย่างมากมมยอย่างยิ่งที่ฝั่งนั้นของโลกกำลังอัศจรรย์และเรานั้นก็กำลังนั่งอยู่เบื้องหน้าพ่อที่สูงสุดเหนือสิ่งใดิรนาาาามุีลกย